Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep the flame, keep the flame, keep the flame on.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟ Mega Moto ครับ
ผมเบนซ์ Mega Moto ครับ
วันนี้หลายๆคนถามหาว่าคุณก๊อฟคุณเบนซ์
ครับผม
E46 หมดแล้วเหรอ ต้องบอกว่าจริงๆแล้ว E46 เนี่ยคือรถประจำชาติเอ้ยรถประจำร้านเรา
<laughs> ประจำร้าน
นะครับ
ครับผม
อันนี้คือต้องยกให้เรานะครับยังไงก็มีเข้ามาเรื่อยๆเพราะว่ากำลังคัดสภาพอยู่แต่วันนี้ผมคัดเข้ามาได้อีกคันหนึ่งต้องบอกกับคุณผู้ชมว่ารถที่ยืนอยู่ข้างๆผมนั่นก็คือเจ้า
ครับ
BMW Series 3 E46
ครับ
323ia นะครับตัวนี้ต้องบอกกับคุณผู้ชมว่าเป็นรถแค่2มือเท่านั้น
ใช่ฮะ
หายากนะ
ครับผม
มือเดียวก็หายาก2มือก็หายาก
จริงครับ
2มือแท้ๆนะครับคุณผู้ชมครับเป็นรถปี 2002 และที่สำคัญรถคันนี้ full service มา
ใช่ฮะ
มีออยเกียร์แยก
ครับ
ไฟหน้าวงแหวน
ครับผม
เปลี่ยนลูกปืนล้อ
ครับ
ผมมีภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นไปเรื่อยๆนะดูภาพไปเรื่อยๆนะครับ มีจานดิสเปลี่ยนใหม่ทั้ง4ล้อ
ใช่ครับ
มีเปลี่ยนโช้คใหม่เป็นโช้คแก๊ปทั้ง4ต้น
ครับผม
มีเปลี่ยนลูกมงเปลี่ยนลูกหมากเปลี่ยนลูกปืน
ยางใหม่ด้วย
ยางใหม่อีก4เส้น ยางใหม่ไม่พอล้อเข้าไปอีกโอ้โห ฟูครับน้ำมันคงน้ำมันเครื่องทุกอย่างถ่ายแล้ว
เต็ม ครับ
และต้องบอกคุณผู้ชมว่าตอนท้ายรายการราคาที่ผมเปิดนะครับคุณผู้ชมเป็นราคาที่ถูกแล้วและไม่ลดเลยสำหรับคันนี้แม้แต่บาทเดียว
ครับ
ไปชมกัน
เอาละฮะคุณผู้ชมมาต่อมานะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาชมเจ้า BMW E46 คันงามคันนี้ดีกว่านะขออนุญาตเริ่มตั้งแต่กระจังหน้าครับผม
ครับผม ครับผมกระจังหน้านะครับผมก็เป็นไตแบบโครเมียมนะสภาพสวยงามนะครับผมไม่มีซี่หักฟันหลอนะซีลอยู่ครบทุกซี่นะครับ
ครับ ใช่ฮะ
โลโก้ BMW อยู่ในสภาพสวยงามนะครับผม
ครับผม
แล้วก็นี่ทะเบียนเกือบสวยนะแอบสวยนะก็อันนี้ให้กับรถไปเลยนะครับผม
ใช่ฮะ
แล้วก็นี่ที่พี่ก๊อฟบอกนี่เป็นไฟวงแหวนนะ LED บอกเลยว่าสว่างมากสวยมาก
ครับ
แล้วก็คันนี้เป็นตาโปรเจคเตอร์ข้างในด้วยนะ ก็สภาพสวยงามนะครับกลางคืนสว่างแน่นอน
ครับผม
แล้วก็นี่สีกันชนก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่สวยงามนะ มีร่องรอยบ้างตามการใช้งานแต่ว่าไม่น่าเกลียดนะครับผม
ครับ ใช่ฮะ
แล้วก็ด้านข้างตัวถังนี่ไหมนี่
บางๆ
บางๆนะครับผมถือว่าสภาพสวยงามนะครับ
ใช่ฮะ ครับผม
ล้อเป็นล้อ M นะครับผมเป็นสีแบบ Hyper นะ
ครับ Hyper ใช่ฮะ
แล้วก็ยางปี 20 แบบปลายปีเลยนะ
ใช่ฮะ
เป็นของยี่ห้อ
ไป
Falken ด้วยแล้วเจ้าของก็คือบอกว่ายางเส้นเนี้ยชุดเนี้ยสี่เส้นเนี่ยใช้ไม่ถึง 5,000 โล
ใช่ครับเปลี่ยนมาไม่ได้ใช้เลย
ใช่ครับ
ความใหม่ของจานดิสดิ
นี่จานเห็นไหมใหม่กริบเลยนี่โหนี่แบบรูปไม่มีสะดุดเลยนะเรียบกริบเลยใหม่มาก
ก็คืออย่างที่บอกว่า เปลี่ยนจานดิสใหม่ทั้งหมดทั้งหน้าทั้งหลังลูกปืนล้อใหม่หมดหน้าหลัง
ใช่ครับ ใช่ยางหุ้มแหลกไอ้ยางรองหุ้มแหลกก็ใหม่ด้วยนะ
ใช่ครับ
แล้วก็นี่ผู้ชมเอาไปแบบหูมันยังสูงอยู่เลยอ่ะ ไปปรับลงได้ตามใจชอบเลยเพราะว่าอันเนี้ยได้เป็นโช้คแก๊ปแบบเป็น strut ปรับเกลียวนะ
ตัดปรับเกลียว
จะยกสูงยกลงเตี้ยและตามใจผู้ชมเลยไปปรับได้อีก
คือต้องบอกเลยว่าโช้คเขาดีมากถ้าไม่ดีนะผมไม่ใช้หรอกเพราะว่าผม
ใช่ ก็ใช้อันนี้เหมือนกัน
ใช้ตัวเดียวกันเลยกับโช้คเขานะคุณผู้ชม
ใช่ครับผมเพราะมันสามารถปรับได้เยอะมากเลยนะ
ใช่ฮะครับ
ครับผมแล้วก็นี่สีตัวถังก็อยู่ในถือว่าสภาพสวยงามนะมีร่องรอยตามการใช้งานบ้างแต่ไม่น่าเกลียดนะครับผม
เล็กน้อยครับผมกระจก
กระจก M ผมบอกเลยว่าหล่อมาก
มา โอ้โหดูดิของแต่งคุณนี่ล้นๆเลยนะครับคุณผู้ชม
ใช่ครับผมแล้วก็อ่ะเดี๋ยวให้โชว์นี่ก่อนดีกว่านี่อ่ะขอเปิดรถเอ้ยเปิดกระจกด้วยรีโมท นี่นะนี่นะ ลงได้4บานนะ
ครับผม
แต่ในกรณีถ้าแบบผู้ชมบอกเฮ้ยแบบกดรีโมทไม่สะดวกใช่ไหมแล้วก็จิ้มไปแล้วเราก็ล็อก
ครับ
ผู้ชมค้างไว้อย่างนี้นะ เห็นไหมมันก็สามารถขึ้นได้เหมือนกันนะ โดยไม่ต้องกดเฉพาะที่รีโมทนะครับผม
ครับผม
นี่นะ นี่ขึ้นปกติครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมฮะตัวถังนะคันนี้นะฮะสีดำนะเดิมโรงงานนะฮะคุณผู้ชมผมบอกได้เลยนะฮะว่ายังสวยงามอยู่นะตำห่
ครับ ใช
นิการใช้งานเล็กน้อยเท่านั้นนะทุกอย่างคิ้วเขาสันเสริญของเขาเนี่ยตรงเป๊ะเลยนะตั้งแต่หัวจดท้ายจริงๆนะฮะคุณผู้ชมฮะมาดูด้านหลังกันบ้าง
ใช่ครับ ครับผม ล้อหลังก็เป็นล้อ M นะครับ แล้วก็นี่เป็นสีแบบ Hyper Black บอกเอ้ย Hyper นะ บอกเลยว่าสีสวยมากนะแล้วก็ยางเป็น
ครับผม
Falken ปี 20 เช่นกันนะครับ
ใช่ฮะ
ดิสหลังนี่ดูนะใหม่กริบเหมือนกันนะ
ลองดู คลิป
ใช่แล้วก็ที่บอกเป็นโช้คแก๊ปปรับ strut
ครับผม
ได้ก็อยากเตี้ยเอาลงได้เลยตามใจชอบครับผม
มาถึงด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมก็นี่ขอเริ่มที่ไฟวงแหวนนะ บอกเลยนี่สวยงามมากนะครับผม LED สว่างชัดขาวจั๊วะสวยงาม แล้วก็ตาโปรเจคเตอร์ก็อยู่ในสภาพที่สวยงามสว่างกลางคืนแน่นอนครับผม
ครับ
ไฟมุมเลี้ยวนี่อยู่ในสภาพสวยงามนะครับ ไม่มีแตกหักนะครับ
ครับผม
แก้มข้างฝั่งนี้นี่ก็บางๆเช่นกันนะ คมสันแบบบอกเลยนะโป่งสวยมาก
ใช่ฮะ
แล้วก็ล้อเป็นสี Hyper Black เช่นกันนะครับล้อ M นะก็ Falken
ไฮเปอร์
สี Hyper จะ Hyper Black อย่างเดียวเลย สี Hyper นะครับผมก็เป็นล้อปี 20 เอ้ยยางปี 20 เช่นกันยาง Falken นะแล้วก็นี่
ครับผม
จริงไหมใหม่บอกเลยว่าดิสใหม่ 4 จานเลยนะครับผมแล้วก็โช้คแก๊ปนะครับผมปรับได้ตามใจชอบครับ
ครับผม ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะนี่ลองมาดูนี่หน่อยนี่อยากจะให้ดูมากเลยเนี่ยพี่ก๊อฟนี่
โอ้โห ยาวนาน
ดูดิ
ยาวๆ
6 กุมภา 2566 ปีหน้ากันไปเลย
ปีหน้าเลย
นี่เพิ่งต้นปีเองนะ
โอ้โหเต็มปีนะ
ข้ามปีไปเลยคุณประหยัดไปอีก
ใช่
3-4 พัน
ใช่ครับผมนี่กระจกข้าง
นะฮะ
M ก็สภาพสวยงามเช่นกันนะครับสีตัวทางฝั่งนี้นี่แดดเริ่มเข้านะเห็นไหมสีบอกเลยว่าสวยมาก
ครับผม บางเหมือนกันคุณดูไม่ได้หนานะฮะคุณผู้ชมนะฮะทุกอย่างนะคิ้วเขานี่แนบสนิทหมดนะหัวจดท้ายนะฮะ
ใช่ ครับผม ใช่ครับ แล้วก็ล้อหลังเป็นสี Hyper นะ แล้วก็ยางปี 20 ใหม่ๆ เช่นกันครับผม
มาถึงด้านบั้นท้ายเจ้า BMW E46 คันนี้กันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมก็ไฟท้ายฝั่งซ้ายนะครับ ก็อยู่ในภาพถือว่าสวยงามใสอยู่นะครับไฟตรงทับทิมก็ยังถือว่าสภาพสวยงามนะ
ครับ ครับผม
โลโก้ BM อยู่สมบูรณ์นะครับ มือเปิดตรงนี้ไม่แตกหักนะครับ
ครับผม
ฝั่งขวาก็คือ 323i ติดอยู่ครบทุกตัวนะครับ
ครับผม
ไฟทับทิมไฟท้ายสภาพสวยงามครับผม
ใช่ฮะกันชนทุกอย่างสวยงามหมดนะ
และ ใช่แล้วก็มีนี่ตูดเป็ดเล็ก ๆ แต่งมาให้ด้วยนะ ก็บอกเลยว่าสวยนะ
ใช่ฮะ
เข้ากับทรงรถเขามากนะครับผม
ครับผม
นี่แล้วเปิดท้ายด้วยรีโมทกรึ๊บนี่
ห้องเก็บสัมภาระนะฮะคุณผู้ชมฮะโอ้โหเป็นไง
โล่งไปโล่งๆเลย
โล่งๆสะอาดตาทุกอย่างนะฮะเดิมหมดพรมทุกอย่างเดิมทุกชิ้นจริงๆนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ครับ ใช่ครับ อ่ะรอดูหลุมยางอะไหล่นะครับผม
ครับผม
นี่ยางอะไหล่ก็ยังอยู่นะครับ แม่แรงก็ยังอยู่นะครับผม
ครับ
แล้วก็นี่ไฟห้องโดยสารนะเอ้ยไม่ใช่ห้องสัมภาระนะ ทั้งสองข้างติดปกตินะครับผมข้างนี้ก็ติดนะ
ครับ
ฝั่งนู้นก็ติดปกติครับผม
ครับผม
อีกหนึ่งความเดิมของคันนี้นะครับผมก็นี่เลยกระจกหน้านะครับ BMW โรงงานนะครับ
ครับ
บานหน้าฝั่งซ้าย BMW หลังซ้ายบานใหญ่
ครับผม
BM นะครับ หลังขวา เอ้ยหลังซ้ายบานเล็ก กระจกหลังนี่นะครับ BMW นะครับ แล้วก็หลังขวาบานเล็ก
ครับ
BMW เช่นกันนะครับ หลังขวาบานใหญ่นี่ BMW ครับ ฝั่งคนขับนี่ครับผมกระจกโรงงานเดิมทุกบานครับผม
มาถึงขุมร่างเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมครับ
ครับผมเครื่องยนต์คันนี้นะครับก็จะเป็นรหัส M52 HU นะครับผมเป็น 6 สูบเรียงนะเครื่อง
ครับผม
2,400 ซีซีนะครับผม
ใช่ฮะ
ก็บอกเลยนี่ดูเลยนะ แห้งๆนะ
ใช่ครับแล้วก็คุณลองดูมันมีของแต่งอะไรมาให้
เอาอย่างแรกเลยนะ นี่เห็นไหมเห็น อันนี้เห็นแน่ ๆ เลยคำโชว์
10,000 กว่าบาทนะครับ
ใช่
10,000 กว่าบาทนะคุณนะดูยี่ห้อดีๆนะฮะ
นี่ Ultra Racing นะครับผม
โคตรแพงนะ
ใช่
ไม่ได้ของถูกๆนะฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะสายซิ่งต้องมีนะนี่เลยออยเกียร์แยกนะครับผมบอกเลยว่าสบายแน่นอน
ครับผม แยกมาให้เรียบร้อยไร้ปัญหาไร้กังวลเกียร์พังเลยนะครับคุณผู้ชม
ใช่
ถ้าเกิดไม่แยกมันจะเป็นยังไงเหรออธิบายคุณผู้
ใช่ครับ
มันก็จะชิปเหมือนผมเนี่ยโดนไปประมาณ
ชมนี่
<laughs>
<laughs> คือผมใช้เบนซ์นะ211โดนไป 60,000 กว่าเพราะว่าไม่ได้แยกออยเกียร์นะฮะออยเกียร์แตกน้ำเข้าเกียร์แป๊บเดียวคุณจะเสียค่าโอฮอนครับขนาดนั้นเลยนะ
ใช่ รู้เรื่องเลย ใช่
แต่ถ้าเกิดเราแยกจริงๆ ถ้าเป็น E46 แยกเท่าไหร่
แยกE6 จริงค่าแยกออยเกียร์4,000 กว่าบาท
ครับ
ใช่ฮะ
ก็คือคุณผู้ชมต้องแยก
ต้องแยก
ใช่
คันนี้แยกมาให้แล้ว
แนะนำยังไงก็ต้องแยก
แยกให้แล้วใช่
ไม่ต้องไปแยกแล้วนะ
ใช่ครับผม
ก็คือแยกเนี่ยสำหรับสองเอาเป็นสองอย่างเอาสำหรับประชา User Daily Use ทั่วไปเลย
อืม
ถ้าวันหนึ่งมันเสื่อมมันก็จะแตกเข้าห้องเกียร์ไป
อ่า
อีกกรณีหนึ่งคือสายซิ่งพอคุณ
อ่า
performance มากๆเนี่ยบางทีแรงดันมันสูงใช่ไหมพอแรงดันมันสูงมันก็ปุ้งเข้าเกียร์ได้เหมือนกัน
ครับ เรียบร้อย
ส่วนอันนี้ก็แยกแล้วสบายใจได้เลย
สบายใจได้เลย
ก็คือว่าง่ายๆว่าไม่ว่าซิ่งหรือ standard
สบายใจได้เลย
E46 คุณต้องมาแยก oil เกียร์
ควรจะแยก
ใช่ ควรจะแยก
ต้องแยกนะ E46 นะจำไว้ดีใครมี
ครับผม
E46 อยู่นะ
ครับ
ครับ
อย่าลืมไปแยก oil เกียร์
ใช่ครับ
นะครับ
ก็นี้แยกมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็คันนี้รับกันเลยครับเดินทางน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนครับผม
ครับผม มาถึงภายในรถยนต์คันนี้กันบ้างนะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างซ้ายฮะ
ครับผม ครับผมข้างซ้ายนี่ครับผมข้างในเป็นหนังบุนุ่มนะครับผมก็สภาพสวยงามนะครับบอกนี่ลายไม้สวยงามสวยงามมากๆโครเมียมนี้เงาวับเลย
ครับ
มือเปิดตรงนี้ยังถือว่าสภาพสวยงามนะครับแผงประตูด้านข้างเห็นไหมนี่เส้นได้สภาพสวยงามนะครับไม่มีแตกขาดล่นนะครับช่องลำโพงเล็กก็อยู่ในภาพสวยงามนะครับผมช่องลำโพงใหญ่ก็ถือว่าสวยงามอยู่นะครับผมเป็นกระจกนะครับ
ครับผม เอาฮะ ฟืด ขออนุญาตขึ้นนะครับ
ครับ
ลงอีกทีนะฮะคุณผู้ชมนะฮะเพื่อปรับกระจกมองข้างไฟฟ้านะฮะ ไปทางซ้ายครับ ขวาครับ ขึ้นครับ ลงครับผม
มีกรอบนี่แวะนิดนึงแวะนิดนึงก่อนเข้าข้างในคืออันนี้ชอบส่วนตัวเลยนะ จะบอกว่านี่ scuff plate โลโก้ M3 นี่บอกเลยว่าสวยงามมากเลยนะ
ทั้งใหม่คลิปเลยนะ
มีครบ 4ประตูนะบอกเลยว่าเงาวับสวยเลยทีเดียว
ใหม่คลิปเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ใช่
เอาละฮะต่อมานะฮะมาด้านภายในกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับภายในนะฮะผมต้องบอกงี้นะคุณผู้ชมเบาะนะฮะเอางี้ก่อนอย่างแรกเลยคือเป็นเบาะหนังแท้หนังเดิมจากโรงงานนะฮะคุณผู้ชมนะสภาพเบาะสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยให้ดูก่อนนะ
ครับ ครับ ครับ
มันไม่ได้แตกหรือไม่ได้ขาดแต่อย่างใดนะฮะ
ไม่ขาด ใช่ครับ
ได้ทุกอย่างไม่มีล้นนะฮะคุณผู้ชมทรงเบาะยังดีจำผมไว้นะแต่สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยอาจจะดำๆด่างๆอะไรบ้างนะผมบอกเลยนะสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นนะเดี๋ยวผมจัดการให้ทั้งเบาะนั่งด้านข้างเบาะคนขับแล้วเบาะด้านหลัง
ครับ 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 ครับผม
ฟรี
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 ออกมาสวยกิ๊บเหมือนเดิมไหม
สวยกว่าเดิมแน่นอนนะฮะแต่ให้ดูก่อนคือต้องบอกว่าเราจะให้ดูสภาพเดิมๆที่รถเข้ามาเลยยังไม่ผ่านการทำอะไรเลยให้ดูก่อนว่าโอเคหนังคุณไม่ได้ขาดนะหนังคุณไม่ได้แตกนะฮะแต่ตรงนี้เดี๋ยวผมจัดการให้นะฮะ
ใช่ แล้วคือจริงๆอยากจะบอกพี่ก๊อฟนะอย่างในกล้องเนี่ยไม่รู้จะเห็นแบบมันจะมีเหลืองๆนิดๆหรือเปล่านะคือจะต้องบอกว่าจริงๆอย่างรถอย่างเงี้ยคือถ้าเป็นผู้หญิงใช้
ครับ อืม อืม
มักจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วปกติเพราะผู้หญิงทาครีม
อ๋อนี่ นี่มึงเดินไปดูรถกูเลยตอนเนี้ย
เหลืองเยอะๆใช่ไหม
หมดเลย
โดนเครื่องสำอาง
เพราะว่า
ผู้หญิงขึ้นเยอะ
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นคุณผู้หญิงขึ้นเนี่ยบางทีเขาทาครีมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะถูกกับหนังมันก็จะแบบมีเหลืองๆอย่างนี้นิดนึงก็คือเป็นปกติถ้าเป็นรถผู้หญิงนั่ง
ครับ ครับ แต่ออกมาเดี๋ยวดูกริปแน่นอน
ใช่ครับ
ต่อไปเวลากูจะซื้อรถกูจะซื้อแต่ภายในดำแล้วมึงเดินไปดูเลยเดินดูรถกูตอนนี้ดิ
นะฮะ
รู้เรื่อง
มาเทสระบบไฟฟ้ากันหน่อยนะน้องอุ้ม
ครับผมระบบไฟฟ้านะครับนี่เดินหน้านะครับ ถอยหลัง ลง กระดกก้นขึ้นนะครับแล้วก็พนักพิงนะครับผมขึ้น แล้วก็ลงใช้งานได้ปกติครับ
เอาละฮะคุณผู้ชมฮะมาถึงแดชบอร์ดหรือคอนโซลหน้ากันบ้างนะสวยงามอร่าอลามมากๆคุณดูกริบเลยทุกอย่างนะไม่มีตำหนิไม่มีขาดนะ
ใช่ครับ
ไม่มีลอกไม่มีล่อนไม่มีปูดแต่อย่างใดเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ใช่
control แอร์ขอช่องแอร์ก่อนทุกอย่างเป็นของเดิมครับผมเลื่อนลงมานิดนึง control วิทยุ control แอร์ทุกอย่างเป็นของเดิมครับผม
สภาพสวยงามนะ
แล้วก็มีช่องเก็บของนะฮะระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติครับผม
ครับผม
คอนโซลตรงกลางทำอะไรได้บ้างก็เปิดขึ้นมาฮะ
เปิด นี่
วางของได้เป็นเท้าแขนนะฮะคุณผู้ชม
ใช่ครับผมแล้วก็เมื่อกี้ที่ผมบอกว่ามี service ไปนี่เห็นไหมนี่ก็เนี่ยครับ พวกน้ำยาหม้อน้ำแล้วก็พวกจานเบรกที่บอกเปลี่ยนใหม่หมดเลยเห็นปะนี่ก็ถือว่า service มาหลายรายการนะ
ใช่ฮะ
พร้อมใช้งานเลยครับผม
มาถึงแผงประตูฝั่งด้านขวาคนขับกันบ้างนะคุณผู้ชมครับ
ครับผมก็ข้างบนนี้นะครับผมเป็นหนังบูดุ้มนะสภาพสวยงามนะครับนี่ขาวจั๊วะเลยลายไม้ก็สภาพสวยงามเงาวับนะครับโครเมียมเงาสวยงามนะครับมือเปิดตรงนี้เหลืองๆนิดนึงแต่ว่าไม่น่าเกลียดนะมีรอยบ้างตามการใช้งานนะครับเส้นด้ายตรงแผงประตูนี่คมชัดนะครับไม่มีแตกขาดนะครับ
ครับผม
แผงประตูตรงนี้ก็สภาพสวยงามนะครับช่องลำโพงตรงนี้ไม่มีแตกหักนะครับผม
ครับผม
ฝั่งลำโพงใหญ่มีรอยบ้างตามการใช้งานแต่ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ
ครับผม
กระจกไฟฟ้าหน่อยครับ
ครับผม นี่เป็นไงฮะคุณผู้ชม
นี่ลง
ลงนะฮะลื่นๆครับขึ้นก็ลื่นเช่นกันนะฮะขออนุญาตลงอีกทีนะฮะกระจกมองข้างไฟฟ้าน้องอุ้ม
ครับ ครับผม ไปทางขวานะครับผมขวา ซ้าย ขึ้น ลงนี่ใช้งานได้สมบูรณ์ครับผมก่อนเข้าไปข้างในขอดู scuff plate ฝั่งนี้เช่นกันนี่เห็นไหมโลโก้ M3 สวยงามเงาวับเลย
ครับผมเอาละครับคุณผู้ชมฮะเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดก็คือเบาะคนขับนั่นเองนะสภาพอย่างที่เราบอกนะคุณผู้ชมนะให้ดูกันก่อนนะสดๆเลยนะ
ครับผม ครับ
ว่าเบาะเป็นหนังแท้เดิมโรงงานนะไม่มีแตกแล้วไม่มีขาดได้ทุกอย่างไม่มีล่นเบาะปีกซ้ายปีกขวานะทุกอย่างทรงยังสวยอยู่นะฮะ
ใช่ครับ นี่ แน่นแน่น แน่นแน่น
และอย่างที่เราแจ้งไว้แล้วนะฮะว่าตรงนี้เนี่ยที่เห็นอาจจะไม่สวยนะสีอาจจะซีดบ้างลอกบ้างเดี๋ยวผมจัดการให้ทั้งคันสวยกริบแน่นอนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะย้ำกันอีกทีเอาละฮะไฟฟ้า
ครับ ครับผม ครับผม มาที่ระบบไฟฟ้านะครับผมนี่เดินหน้านะครับ ถอยหลัง กระดกเบาะลงนะครับ กระบอกขึ้น พนักพิงครับผมขึ้น แล้วก็ลงใช้งานได้ปกติครับผม
มาถึงพวงมาลัยนะฮะตัว K4 ก้านนะฮะคุณผู้ชมครับพวงมาลัยนะฮะตรงนี้นะฮะอาจจะมีลอกบ้างเล็กน้อยนะฮะแต่ว่าหนังของเขาไม่ได้แตกไม่ได้อะไรนะยังถือว่าผมยังถือว่าสวยอยู่นะฮะคุณผู้ชมปุ่มเปิ่มทุกอย่างชัดนะฮะโลโก้
ครับ ใช่ครับ
BM สวยงามนะพวงมาลัยกระชับแน่นมือดีมากๆนะฮะเอาละฮะไปถึงด้านไมค์กันบ้างต้องบอกเลยนะคุณผู้ชมฮะรถ 20 ปี
ครับ
วิ่งมาเพียง 8,036 กิโลเท่านั้น
ครับ
ร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆนะยืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมล์เด็ดขาดนะฮะคุณผู้ชม
Make sense แน่นอนเพราะรถแค่สองมือ
ครับผม
ใช่ครับผมเอาละฮะคุณผู้ชมฮะตรงหัวผมมีอะไรกันบ้างนะไฟส่องอ่านหนังสือนะทางขวาติดครับทางซ้ายติดนะฮะ
ใช่ ครับ
ไฟแต่งหน้าครับผมกระจกคนขับครับเปิดติดครับผมฝั่งด้านซ้ายครับผมเปิดติดเช่นกันนะฮะ
ครับ
มาถึงห้องโดยสารแถว2กันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านขวาฮะ
ครับผมข้างบนนี้นะครับก็เริ่มข้างบนนี้เลยเป็นหนังบูดนุ่มนะครับสภาพขาวสวยงามนะครับมือเปิดโครเมียมลายไม้เงาสวยงามไม่มีแตกหักนะครับปุ่มเปิดกระจกไม่ลอกนะครับช่องลำโพงเล็กไม่มีแตกหักนะแผงประตูขาวสะอาดสมบูรณ์นะครับ
ครับ ครับผม
กระจกไฟฟ้าครับผมโล่ง ขึ้นนี่ลื่นๆใช้งานได้ปกติเลยครับ
ครับผมมา
แล้วก็ก่อนเข้าไปข้างในนิดนึงเหมือนกันนี่ที่ผมบอกมีครบ4ประตูเห็นไหมสครับเพจข้างหลังก็สวยงามเช่นกันครับผม
อ้าวโอเค ว่ะสวยว่ะว่าแต่รถผมยังไม่มีเลยนะ
ใช่ผมเห็นแล้วผมยังรู้สึกชอบเลยชอบมากเลย
สวยนะ สวยนะเดี๋ยวไปหาใส่มาบ้างโอเคสครับเพจฝั่งผมก็สวยนะคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะแต่เห็นด้วยตาผมบอกสวยก็คือสวยนะคุณผู้ชม
ครับ <laughs> ครับ
มาถึงแผงประตูฝั่งด้านซ้ายครับต้องบอกเลยขาวจั๊วหน้าเจี๊ยบมากๆนะฮะหนังทุกอย่างนะความเดิมของเขานะทีมลายไม้นี่ไม่มีแตกเลยนะหนังอยู่ในสภาพที่สวยนะช่องลำโพงอันเล็กนี่ไม่แตกไม่หักนะขออนุญาตเทสระบบไฟฟ้า
ครับ
ลงนี่โหอย่างลื่นนะคุณดูดิ ขึ้นนี่ก็อย่างไวนี่กดนิ่มๆมานิ่มมือเลยนะฮะเอาละฮะคุณผู้ชมฮะสิ่งที่มันจะแตกมันจะหักกันทุกๆคันและหลายๆคัน
ใช่ ใช่
นี่ม่า
อยู่นะสวยด้วยนะ
นหลังนะฮะม่านเก็บม่านเขี่ยบุหรี่เปิดมาปุ๊บก็จะเจอที่เขี่ยบุหรี่นะฮะคุณผู้ชมอันนี้สวยกิ๊บเลยนะ
ครับ ใช่ถือว่าสภาพสวยเลยนะ
ไม่แตกไม่หักนะฮะคุณผู้ชมนะหลายๆคันนะที่มันพังไป
ใช่ครับ
นะอ่ะมาถึงเบาะนั่งด้านหลังเช่นกันนะคุณผู้ชมครับอย่างที่เราได้แจ้งกันไว้แล้วนะคุณผู้ชม
ครับ
ผมให้ดูสภาพที่เดิมๆนะฮะตอนได้รถมาก่อนนะว่าเบาะนะฮะทุกอย่างไม่แตกนะฮะหนังไม่ขาดนะครับได้เรียงตัวกันสวยนะฮะไม่ล่นนะฮะคุณผู้ชมนะ
ครับ
มีดำๆเลอะๆด่างๆผมจัดการให้ฟรีย้ำกันอีกทีนะฮะทั้งเบาะหน้าและเบาะหลังกันไปเลยนะคุณผู้ชมนี่
ครับผม
ลองดูนะฮะที่พนักพิงของผมนะฮะคุณผู้ชมนะยังสวยงามอยู่นะหนังทุกอย่างเป็นหนังเดิมครับผมสวยงามด้วยแล้วก็นี่ตรงนี้ฮะขาดไม่ได้สำหรับผมครับที่เท้าแขนตรงกลางนะยังอยู่ใช้งานได้นะครบสมบูรณ์แบบจริงๆคันนี้
ครับ ใช่แล้วให้พี่ก๊อฟดูตรงเสาซีไฟตรงเสาซีด้านหลังหน่อยนี่ผมกดเปิดให้ดูนี่เปิดตรงคนขับมันใช้งานได้ปกตินะ
ครับผมใช่ฮะ
ติดทั้งสองข้างทั้งซ้ายทั้งขวานะนี่นะ นี่ใช้งานได้ปกติครับ
ถึงช่วงทดลองขับจริงนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้พวกเรา3คนก็นั่งกันอยู่ในเจ้า E46 คันงามคันนี้ต้องใช้เลยคันนี้ต้องใช้ว่าคันงาม
ครับ ใช่แล้ว
น้องเธองามจริงๆนะ
นี่สภาพ คอนโซลอะไรเงี้ยโอ้ยสวยงามนะครับ
โอ้โห ดูดิ
นี่เดี๋ยวเปิดวิดีโอให้ฟังหน่อย
นะฮะ ใช้ multi ดิใช้
ดู
multi ดิ
นี่
คุณนี่
ชนะทั้งออสการ์
มีไว้ก็ไม่ใช้
ทั้งแกรมมี่นะครับและตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ขึ้นโชว์ในฮา
นี่ใช้ได้นะ
เห็นไหมฮะ
แล้วก็นี่ไหนแล้วขอคุณ control ก่อนพอรถยังติดอยู่
control ก็ยังใช้ได้นะครับ
นี่นะ
ครับ
เดี๋ยวก่อนความเร็วไม่ถึงได้แล้ว
ได้ไหม
ได้สินี่
เห็นไหมฮะ
นี่
คือความเร็วเขาต้องเกิน40
ใช่ประมาณ40
ใช่
ใช่
นะครับ ภายในอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะทุกอย่างสวยหมดมีแค่เบาะก็จะมีคราบเลอะๆอย่างนี้
ครับ
เดี๋ยวผมจัดการทำให้ฟรีอย่างที่บอกไปนะครับทั้งเบาะหน้าและเบาะหลังซึ่งภายในเบสจริงๆแล้วนะครับทุกคันเอามาต้องคลีนให้
ครับ
อันนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูว่ารถเพิ่งเข้ามาจริงๆ
ใช่ครับ
นะครับดูผ้าหลังคาเธอสิงามไหมล่ะ
งามนะ
เห็นไหมฮะ ดูดิ ครบนะครับ
แล้วก็ในระหว่างนี้เราติดอยากให้ดูตรงนี้หน่อยพี่ก๊อฟคือที่เราบอกว่ายางเขาเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ใช่ไหม
อ่า อ่า
เนี่ย ขัดยังไม่ถึงระยะสับยางครั้งแรกเลยเนี่ย
อ่า
เพราะตอนนี้มัน 188,000 ใช่ไหม
อ่า
ระยะสับยางครั้งแรกคือ 192,000
อ่า
ยังไม่เริ่มสับยางครั้งแรกเลย
อ่า
แล้วก็เนี่ยเขามีโน้ตไว้ด้วยเนี่ยเพิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องมาไม่กี่วันเองนะ
อ่า ดูดิ
คือแบบบอกเลยเจ้าของรถเขาเป็นคนใส่ใจแบบ
ครับ
มากเลยโน้ตอะไรไว้อย่างเงี้ย
คือเอาไปคุณผู้ชมคันนี้ไปใช้ได้เลย
ใช่
ใช่
ไม่ต้องไป service อะไรแล้ว
ใช่ฮะ
นะครับเห็นไหมฮะ แผงประตูด้านหลัง นะครับรีแอร์ไหนก็ได้ครับหนาวครับ โอเคช่วงนี้รถก็จะติดนิดหน่อย
ใช่
ว่าช่วงเย็นแล้ว นะครับ
ตามสไตล์กรุงเทพฝนตกรถก็จะติด
เห็นไหมฮะโอ้ดูดิดูเหยียบดิ
นี่นิดเดียวเองนะ
ใช่
นี่เมื่อกี้เหยียบนิดเดียวเองนะ
มันพุ่งจังวะ
เออ
คือเมื่อกี้ตอนเรารีวิวตรงเครื่องผมลืมชี้ไปอีกจุดหนึ่งคือคันนี้เขาใส่เป็นพัดลมไฟฟ้ามาแล้ว
อ่า
ปกติพวกนี้มันจะเป็นพัดลมฟรีปั๊มมันจะกินกำลังเครื่องอยู่นิดนึงแต่พอเป็นพัดลมไฟฟ้ามาเนี่ยกำลังเครื่องที่กินของส่วนพัดลมมันจะหายไป
อ่า อ่า
มันทำให้อัตราตอบสนองเครื่องเนี่ยภาระโหลดมันเบาลง
อ่า
มันก็แบบเนี่ยสิ่งที่ได้มาเนี่ย
ดูดิ
เฮ้ย
เอ้ย
อุ้มไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 
ดูดิ
ดูดิ
เนี่ยคือสิ่งที่ได้แบบอีกนิดเดียวบอกเลยว่านิดเดียวจริงมันคือคันเร่งไฟฟ้าแล้วอ่ะ
อ่า
คืออัตราเร่งมันแบบเฮ้ยโอ้โหบอกเลยจี๊ดจ๊าดมาก
อ่า
แล้วเมื่อกี้ที่ผมกดเห็นไหมรถไม่มีสะบัดเลยนะเพราะบอกเลยว่ายางเขาก็ใหม่นะมันก็แบบโหเกาะดีมากเลย
โอ้ ใช่
ยางใหม่โชคก็ดีฮะ
ใช่โช้คหนึบเลยแล้ว
ใช่ ก็คือช่วงล่างก็อาจจะมีแข็งบ้างนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าล้อแต่งโช้คแต่ง
ใช่
นะครับ
อ่ะลงไปขออีกที
ดูมาดิ
อุ้มถนนมันลื่นนะอุ้ม ถนนมันลื่นนะอุ้มเอ้ย
นิดนึงพอสนุกสนุกก็เมื่อกี้เห็นไหมที่ผมกด
เออ
2-3 ทีเมื่อกี้ก็บอกเลยว่าเครื่องเนี่ยมันแรงเลยนะ
อ่า
อัตราเร่งเนี่ยพละกำลังสมบูรณ์กับเครื่องยนต์เขาแน่นอน
อ่า
ส่วนเกียร์เมื่อกี้รอบสูงๆก็ที่กดพุ่งปูดกดพุ่งปูดแล้วก็เปลี่ยนนิ่มไม่มีกระตุกด้วย
ครับ
แล้วก็รอบต่ำๆเนี่ยก็เปลี่ยนนิ่มนะปกติลืมอย่างเลยขอนี่ก่อนอันนี้ก่อน
อ่า
Tiptronic ก่อน
ทิปโทนิก
นี่ S 3
อ่า
2นี่นะ
อ่า ดูดิ
นี่นะเปลี่ยนปกตินะนิ่มๆเลย
ครับ
ก็ Tiptronic ใช้ได้ทุกเกียร์ปกตินะครับ
ครับ
ส่วนช่วงล่างเนี่ยบอกเลยว่าความสมบูรณ์ของเขาเนี่ยสมบูรณ์เลยเนี่ยไม่มีกุกกักเลยเห็นปล่อยมือวิ่งโชว์เลย
อ่า
บอกเลยว่าช่วงล่างเนี่ยสมบูรณ์แน่นอนเพราะว่าเพิ่งทำเซ็ตใหญ่มาเลย
อ่า
แล้วก็ feel คันนี้ก็จะออกแบบกระด้างต้องบอกตรงว่าคือกระด้างแต่ก็ไม่ได้ใช่แบบ
ครับ
ทรมานจนนั่งไม่ได้อะ
อ่า
ก็บอกเลยว่าโอเคนะผมสำหรับผมชอบเลยนะ
ใช่ก็รถแต่งก็ธรรมดานะครับกระด้างแต่หนึบนะครับเพราะเขาทำมาเพื่อความปลอดภัยหนึบและสวยงาม
ดีมาก ใช่ ใช่
นะครับ
สักทีนะ
เอาอีกแล้วเหรอ
จับโชว์
เฮ้ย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 ดูเป็นจับมือดิดูเป็นจับมือ
กดเรารู้เราปลอดภัยเราก็กดยังไง เราไม่ได้ขับอันตรายขนาดนั้น
ใครพลาดนะผมบอกเลยเสียดายหนักมาก
ใช่แล้ว
นะครับใครรอ E46 อยู่ต้องคันนี้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า BMW Series 3 E46 323i คันนี้
ครับผม
ต้องบอกกับคุณผู้ชมก่อนว่าย้ำกันอีกสักรอบหนึ่ง
อืม
ว่ารถแค่ 2 มือ ผ่านการ service ต่างๆไม่ว่าจะเปลี่ยนจานวงจานดิสหรือทุกอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้
ครับ ใช่ฮะ
เกือบ 30,000 บาท
ครับผม
นี่คือ service ก่อนออกรถให้กับคุณผู้ชม
คือไอ้เกือบ30,000เนี่ยในนั้นนะไม่ได้รวมโช้คไม่ได้รวมโช้ค
ไม่รวมของแต่งนะ ใช่
ไม่ได้รวมยาง
ไม่ได้รวมยางไม่ได้รวมล้อนะ
ใช่ไม่รวมล้อไม่รวมคำโช้คนะอีกหลายหมื่น
ถ้ารวมก็ทะลุนี่คือเหตุผลที่บอกกับคุณผู้ชมว่าไม่ลดเลยแม้แต่บาทเดียว
ใช่ ครับ
ถ้าเกิดว่าคิดจะโทรมาต่อผมกดวางจริงๆ
ครับผม
ห้ามหาว่าใจร้าย
ฮะ
279,000 บาทเท่านั้นได้ E46 สภาพพร้อมใช้แบบนี้ไปเลย
ครับ ใช่ครับผม
ดาวได้ด้วย
คันนี้เริ่มต้นดาวที่ 129,000 บาทเท่านั้นเองฮะ
ก็ถือว่าไม่เยอะมากนะครับเพราะรถปีเก่าแล้วยิ่งดาวเยอะก็ยิ่งผ่อนน้อยนะครับ
ครับ ใช่ฮะ ผ่อนสบาย ใช่
ใครที่แย่งไม่ทันต้องบอกก่อนว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นไง
อืม ครับผมโอ้โห
สายระเบิดปะ
กระจุยกระจาย
ผมบอกเลยนะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาขอบพระคุณลูกค้าทุกท่าน
ครับ
ปิดไป 5 คัน วันนี้วันจันทร์ปิด Infinity ไปอีกคันหนึ่ง6 คันเต็มๆ
ครับ
ขอบพระคุณจริงๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ